มาที่นี่ มีอะไรลูก
ก็ตอนบ่ายตองมีนัดเอาสายกีตาร์ไปเปลี่ยน แต่ก็อยากมาเสพบรรยากาศแถวบริษัทพ่อหน่อยได้ข่าวว่าบรรยากาศดีตองก็เลยแวะเข้ามาค่ะ
นิ้วไปโดนอะไรมา
ก็พ่อทำตองไงคะ
ฉันเนี่ยนะทำแกเจ็บ ตอนไหน
พ่อทำตองกับแม่มีแผลไว้เยอะมากตอนนี้คงไม่รู้สินะคะว่าทำอะไรไปไว้ แต่ก็อย่างว่าครอบครัวเราเจ็บตัวกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าแกมาเพื่อประชดประชันฉันนะแกกลับไปเลยไป ฉันจะทำงาน
พอดีกิฟเห็นน้องตองมาค่ะ ก็เลยเอาน้ำเข้ามาให้
สวัสดีค่ะพี่กิฟต์ขอบคุณมากนะคะที่มีน้ำใจ แต่ขาดมารยาทไปนิดนึงนะคะ เวลาจะเข้าห้องนายเนี่ยควรเคาะประตูก่อนหรือเปล่า
ถ้าสนิทกันมากๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
งั้นก็แปลว่า พ่อกับพี่กิฟต์เนี่ย สนิทกันมากเลยใช่ไหมคะตายจริงพูดอะไรออกไปอ่ะ เขาก็รู้กันอยู่แล้วนี่
ถ้าแกจะมาหาเรื่องคนอื่นนะ แกกลับไปเลยไป
ตองไม่ได้มาหาเรื่องค่ะ ตองมาถามหาความจริง
ความจริงอะไรของแก
วันครบรอบของพ่อกับแม่ พ่อไปไหนมา
ฉันเคลียร์กับแม่แกไปแล้ว ทำไมแกไม่ไปถามแม่แกล่ะ
แล้วทำไมตองถามจากพ่อไม่ได้อะคะ
น้องตองคะ พี่ว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ย เอากลับไปคุยที่บ้านไหมคะ
พี่เป็นคนนอก พี่ไม่ต้องเสือก เอ้ย พี่ไม่ต้องยุ่งดีกว่าค่ะ ว่าไงคะพ่อ
นี่ เมื่อไหร่แกจะเลิกทำตัวเป็นเด็กสักทีหาแต่เรื่องปัญญาอ่อนมาให้ฉันเนี่ย
ได้ค่ะต้องถามจากพี่กิฟต์ดีกว่า ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยที่สนิทกับพ่อมาก เอาตามจริงพ่อไม่ต้องส่งซิกก็ได้ค่ะมันไม่เนียนเลยอ่ะ มันยิ่งดูน่าสงสัยกว่าเดิม
แกจะสงสัยอะไรนักหนาฉันทำอะไรให้แก แกถึงได้หาเรื่องฉันตลอดเนี่ยฉันเป็นพ่อแกนะ
ก็เพราะว่าพ่อเป็นพ่อของตองไงคะ ตองถึงยังพูดดีด้วย ว่าไงคะพี่กิฟต์ ตอบตองเลยหรือยัง
พี่ทำงานให้คุณพ่อน้องตองนะคะ พี่จะฟังคำสั่งจากคุณวุฒิคนเดียวเท่านั้น
งั้นตองไม่เซาซีแล้วก็ได้ ตองขอถามตรงๆเลยแล้วกันว่าในคืนนั้นเนี่ย พ่อกับพี่กิฟต์ ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ เอาตามจริงเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องมีอะไรปกปิดตองก็ได้นะคะเด็กอย่างตองไม่น่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับบริษัทของพ่อ ตองแค่อยากรู้ความจริงว่าที่คนอื่นเขาพูดถึงพ่อกับพ่อพูดถึงตัวเองอันไหนมันคือเรื่องจริง
ใครบอกอะไรแก แกไปรู้อะไรมา
ตองขอไม่บอกแล้วกันนะคะว่าใครเป็นคนบอกตอง แต่ตองมีหลักฐาน
แล้วแกคิดจะจริงจังกับคุณมือเขานานแค่ไหนวะ ตราบใดที่เขายังเลี้ยงดูฉันอย่างดี ฉันก็คงไม่ต้องดิ้นพล่านไปหาคนอื่นปะ แล้วเมียเขาจะไม่สงสัยแกหรอวะ สงสัยก็สงสัยไปดิ ถ้าเขาอยากได้สามีเขาคืน ฉันก็จะคืนให้ แล้วฉันก็แค่หาผู้ชายใหม่ จาก connection ของคุณวุฒิที่ฉันสะสมไว้
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา